สวัสดีครับ นี่จะพามาดู เมล่อนครับ เมล่อนอายุประมาณ สิบห้าวัน เมล่อน อายุประมาณสิบห้าวันนะ ก็ผูกเชือกให้เขาไต่ขึ้น สมบูรณ์ดีครับ ก็มีมด มีแมลงมารบกวนนิดหน่อย นะครับ ต้อง ผูกเชือกให้เขาไต่ขึ้น นี่ครับ แล้วก็ต้องหาไม้มาค้ำให้เขา เมล่อน งามๆครับ กำลังงามอายุประมาณสิบห้าวัน นี่ครับ นี่มีแมลงรบกวน ยอดเขางามๆ ก็เพาะกล้าแล้วก็มาแยกปลูก ต่างหากเกือบไม่รอด ตอนแรกก็เหี่ยวๆเจอแดด จะรอดไม่รอดเนาะแต่ก็รอดมาได้ครับ ใส่ปุ๋ยไปหยอดปุ๋ยไปสองรอบ หยอดทีละนิด นี่ครับ กำลังงามอายุประมาณสิบห้าวัน ตอนนี้ก็เป็นแตงโม แตงโมก็ประมาณอายุดึงอายุประมาณหนึ่งเดือน นี่ก็ดูวิวัฒนาการเจริญเติบโตของเขาว่าเขาจะ โตเร็ว ขนาดไหนแล้วก็จะได้ผลไหม เพราะว่าก็ไม่เคยปลูกครับ เอาเมล็ดพันธุ์ก็เมล็ดพันธุ์ รถเล่ขายนั่นแหละเอามา ทำพันธุ์ มาตากแดด เอาเมล็ดมาตากแดด แล้วก็เพาะกล้า
Okay.
ก็ลองดูว่าเขาจะจะรอดไหม ครับ ต้องรอดูรอชมในคลิปต่อไปนะครับ ผมก็ไม่เคยปลูก ผมก็เพิ่งมา <coughs> ครั้งแรก มาทดลองปลูกมาลุ้นกันไปครับว่ามันจะ ให้ผลผลิตหรือเปล่า ปลูกที่กรุงเทพครับ ไม่ได้อยู่ต่างจังหวัดครับ อยู่กรุงเทพ ช่วงโควิด นะครับ ก็รอดูคลิปต่อไปนะครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ